ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ที่โรงแรม Waldorf Astoria นะครับ ใจกลางแมนฮัตตัน มหานครนิวยอร์ก IBM ได้เปิดตัว IBM PC เพื่อเข้าสู่ตลาดคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลอย่างเป็นทางการ ในไม่ช้าโลกก็เปิดรับคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กเหล่านี้นะครับ ยอดขายกว่าหลายล้านเครื่อง โดย IBM เนี่ยสามารถครองยอดขายเหล่านั้นได้แบบเบ็ดเสร็จ ทิ้งนำโด่งคู่แข่งอย่างไม่เห็นฝุ่น แต่เรื่องราวเหลือเชื่อก็เกิดขึ้นนะครับ เมื่อใช้เวลาเพียงไม่ถึงทศวรรษ ธุรกิจ พี ซี ของพวกเขาเนี่ยก็ถึงคราล่มสลาย ตายจากไปแบบไม่เหลือเค้าลางความยิ่งใหญ่ในอดีตอีกต่อไปนะครับ ซึ่งสุดท้ายในปี สองพันห้า บริษัทคอมพิวเตอร์สัญชาติจีนอย่าง Lenovo Group ก็ได้เข้ามา take over ธุรกิจ พี ซี ของ IBM ไป แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับกับเรื่องราวของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่น่าเกรงขามมากๆในตอนนั้นอย่าง IBM กับธุรกิจ พี ซี ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek Story.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Story นะครับ รายการที่มาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักธุรกิจเรื่องราวทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับ ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story สำหรับใน อี พี นี้มาว่ากันถึงเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งของบริษัทยักษ์ใหญ่ในอดีตที่เป็นหนึ่งในบริษัทที่ทำให้คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเนี่ยเข้าสู่ตลาดแมสได้สำเร็จนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าเรื่องราวการเริ่มต้นการปฏิวัติคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นโดย สตีฟ จ็อบส์ นะครับที่ได้เปิดตัว Apple ทู ด้วยราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด เหรียญสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Commodore นะครับเปิดตัวตามมา ทั้งสองได้รับการออกแบบสำหรับผู้บริโภคทั่วไปนะครับ ในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน Tandy ได้เปิดตัว ที อาร์ เอส แปดสิบ นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับเกม ซึ่งในช่วงแรกๆนั้นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเหล่านี้เนี่ยจำกัดเฉพาะการเล่นเกมนะครับ และมันเป็นเครื่องมือในการเขียนโปรแกรมบางอย่างเพียงเท่านั้น ส่วนฟากฝั่งของ IBM นั้นลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นองค์กรนะครับที่ใช้เซิร์ฟเวอร์ของพวกเขาเป็นหลัก แต่การเข้ามาของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเนี่ยก็ทำให้ IBM ไม่สามารถนิ่งนอนใจได้อีกต่อไป ภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ลูกค้าหลายๆ อุตสาหกรรมของ IBM เนี่ยเริ่มบอกให้ IBM เข้าร่วมต่อสู้ในศึกคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับ โรงงานของ IBM ในหลายๆ แห่งนะครับ ทั้งในนิวยอร์กเอง เหล่าวิศวกรของ IBM เนี่ยกำลังเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องจักรเปลี่ยนโลกตัวใหม่นี้ หน่วยงานที่เหมาะสมสำหรับการสร้างคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กอยู่ในแผนกผลิตภัณฑ์ทั่วไปของ IBM นะครับ ซึ่งมุ่งเน้นไปที่มินิคอมพิวเตอร์และเครื่องพิมพ์ดีด ที่ถือว่าพวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างสูงมากๆ แต่ต้องบอกว่าหน่วยงานดังกล่าวเนี่ยไม่มีงบเพียงพอที่จะมาสร้างคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนะครับ แฟรงค์ แคลรี่ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ IBM ในตอนนั้น ได้ตัดสินใจให้ทุนในการพัฒนาคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนะครับ โดยใช้งบที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการต่างๆของบริษัท เพื่อให้สามารถผลิตมันออกมาให้ได้เร็วที่สุด โดยแคลรี่ได้หันไปหาวิลเลียมโลนะครับ ผู้ซึ่งเคยคิดเกี่ยวกับการออกแบบเครื่องจักรดังกล่าวมาก่อน ซึ่งโลเองเนี่ยรายงานตรงต่อแคลรี่โดยข้ามระบบระเบียบที่ล้าหลังทั้งหมดของ IBM นะครับ รวมถึงวิธีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีความซับซ้อนของบริษัททั้งหมด ซึ่งปกติเนี่ยต้องใช้เวลาราวๆ สี่ถึงห้า ปีในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใดๆออกมา แต่ตลาด พี ซี นั้นเติบโตเร็วเกินไปนะครับที่จะรอเวลาดังกล่าว แคลรี่ต้องการให้โครงการนี้เนี่ยเสร็จสิ้นภายในหนึ่งปี และพร้อมที่จะสนับสนุนโลเต็มที่ แผนของโลก็คือการซื้อส่วนประกอบต่างๆ และซอฟต์แวร์ที่มีอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยนำมายำรวมกันสร้างเป็นแพ็กเกจที่มุ่งเน้นไปที่ตลาดผู้บริโภค โดยไม่ต้องลงทุนในการวิจัยและพัฒนาใหม่ ที่อาจต้องใช้เวลานานมากๆนะครับ ไอ บี เอ็ม พี ซี จะไม่มีระบบปฏิบัติการที่ IBM ใช้ในระบบ Mainframe แม้แต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะมีลูกค้ากี่รายที่จะสนใจนะครับ รวมถึงอาจถูกคัดค้านจากเหล่าพนักงานที่ขายคอมพิวเตอร์ Mainframe ดังนั้นโครงการนี้จึงถูกเก็บเป็นความลับขั้นสุดยอดเลยก็ว่าได้ แจ็คแซมนะครับ เพื่อนของโล เป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ที่รู้จักกับบิลเกต และเขาได้ติดต่อกับเกตที่ตอนนั้นเนี่ยอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ เพื่อดูว่าเขามีระบบปฏิบัติการที่อาจจะใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ของ IBM ได้หรือไม่ เกตเองเนี่ยเพิ่งลาออกจาก Harvard นะครับ เพื่อมาสร้างธุรกิจใหม่ของเขาอย่าง Microsoft แต่เกตเนี่ยเป็นคนที่มีสายตาที่เฉียบแหลม โดยเฉพาะในเรื่องธุรกิจนะครับ ในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ IBM ได้พบกับเกตนะครับ แต่ก็ไม่ได้ประทับใจในตัวเกตมากนัก พวกเขาจึงหันไปหาแกรี่ คินดัลนะครับ ที่เป็นประธานบริษัทซอฟต์แวร์สำหรับไมโครคอมพิวเตอร์ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในขณะนั้น แต่ต้องบอกว่าการประชุมกับแกรี่ คินดัลเองเนี่ยก็ดูจะหนักกว่าฝั่งบิลเกตนะครับ การประชุมแทบจะไม่มีความคืบหน้า มีการโต้เถียงกันตลอดเรื่องข้อตกลงที่ไม่เปิดเผยข้อมูลมากเกินไป และสุดท้ายเกตจึงกลายเป็นทางเลือกเดียวของพวกเขานะครับ และเกตเองเนี่ยก็จริงจังกับ IBM เป็นอย่างมาก โลได้เจรจาเงื่อนไข ปริมาณและวันที่ส่งมอบกับซัพพลายเออร์ รวมถึงส่วนซอฟต์แวร์ของเกตเองนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามกำหนดเวลาของ IBM แต่เกตกล่าวว่า Microsoft เนี่ยไม่สามารถเขียนระบบปฏิบัติการตั้งแต่เริ่มต้น ดังนั้นเขาจึงซื้อระบบที่มีชื่อว่า คิว ดอส ที่สามารถนำมาแก้ไขปรับปรุงตามความต้องการของ IBM ได้ ต้องบอกว่ามันเป็นการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ที่จะพลิกหน้าบริษัทหน้าใหม่อย่าง Microsoft ไปเลยนะครับ เพราะ IBM เนี่ยไม่เลือกที่จะดูแลซอฟต์แวร์ตัวนี้เอง กลับให้ Microsoft เป็นคนจัดการเรื่องนี้ทั้งหมด นั่นหมายความว่า Microsoft เนี่ยยังคงมีสิทธิ์ทุกอย่างในระบบปฏิบัติการดังกล่าว Microsoft จ่ายเงินเพียงแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สำหรับ คิว ดอส หลังจากนั้นก็นำมาแก้ไขเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย แต่จากการลงทุนดังกล่าวเนี่ยได้เพิ่มมูลค่าของบริษัทให้กลายเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในภายหลังเลยก็ว่าได้นะครับ โดยการตัดสินใจที่ผิดพลาดของ IBM ในครั้งนี้เนี่ยทำให้ Microsoft กลายเป็นผู้กำหนดมาตรฐานสำหรับระบบปฏิบัติการของ พี ซี นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า IBM เนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าธุรกิจ พี ซี จะใหญ่โตได้ถึงเพียงนี้ เกตได้กล่าวในภายหลังกับเรื่องราวดังกล่าวนะครับว่าเขาเพียงแค่โชคดีเท่านั้น เมื่อถึงวันสำคัญในวันที่ สิบสอง สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ฟิลิป เอสทริด ผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมที่ขึ้นชื่อในเรื่องมาตรฐานของบริษัท ที่ได้มาดูแลการเปิดตัวในครั้งนี้เนี่ยเริ่มมีความสงสัยว่าจะมีใครมาร่วมงานที่ Waldorf Astoria สถานที่เปิดตัว IBM พี ซี หรือไม่นะครับ IBM พี ซี เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ขนาดเล็ก และเป็นธุรกิจที่ IBM เนี่ยไม่เคยเข้ามายุ่งเกี่ยวมาก่อน แต่พบว่ามีคนมาเต็มโรงแรมที่จัดงานเลยทีเดียว เอสทริดเองเนี่ยได้บรรยายถึง พี ซี โดยมีเครื่องหนึ่งไว้สาธิตการใช้งาน และคอยตอบคำถามผู้ที่เข้ามาร่วมชมการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ สำหรับลูกค้า IBM ส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่ามันคือโลกใหม่นะครับ ที่พวกเขาไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน เพราะ IBM เนี่ยเน้นไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ขององค์กรเป็นหลัก เหล่าพนักงานที่มาคอยตอบคำถามลูกค้าเนี่ยก็แทบจะไม่มีใครรู้ว่าเจ้าจะใช้เจ้าเครื่อง IBM พี ซี นี้อย่างไร ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าหลังจากการเปิดตัวเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เริ่มมีการจัดส่งครั้งแรกในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และเพียงแค่ในปีแรก IBM พี ซี เนี่ยสามารถสร้างรายได้ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมากกว่าที่บริษัทคาดการไว้มากเลยทีเดียว มีการคาดการไว้ก่อนการเปิดตัวว่า IBM เนี่ยจะสามารถขายได้ราวๆ หนึ่งล้านเครื่องภายใน สาม ปี แต่กลับกลายเป็นว่าในแค่เพียงปีแรกหลังเปิดตัว ลูกค้าก็แห่กันมาซื้อ พี ซี ถึงกว่า สองแสน เครื่องต่อเดือน เอสริดและทีมงานของเขาเนี่ยก็ต้องยุ่งอยู่กับการซื้อเกมและซอฟต์แวร์ธุรกิจนะครับสำหรับ IBM พี ซี โดยเข้าซื้อโปรแกรม Spreadsheet จาก Lotus รวมถึงผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์อื่นๆจากซัพพลายเออร์อีกหลายรายนะครับเพื่อมาเติมเต็มให้กับ IBM พี ซี และนั่นเองเมื่อนักพัฒนาซอฟต์แวร์เริ่มเขียนโปรแกรมสำหรับ IBM พี ซี พวกเขาก็ต้องใช้ระบบปฏิบัติการ DOS ซึ่งได้กลายเป็นมาตรฐานของอุตสาหกรรมไปเสียแล้วนะครับ เหล่าคู่แข่งของ IBM เนี่ยต้องปรับตัวมาใช้ DOS และชิปของ Intel มากขึ้นเช่นกัน เมื่อ IBM ได้เข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านนะครับจาก ซี อี โอ คนเดิมอย่างแคลรี่มาเป็นจอห์นโอเปิลซึ่งในช่วงที่โอเปิลเข้ามารับตำแหน่งต่อนี่เองนะครับเขาไม่ได้สนใจ พี ซี มากนักและไม่เข้าใจถึงความสำคัญของเทคโนโลยีอย่างถ่องแท้ แต่โดยรวมเนี่ยธุรกิจก็ยังมีความโดดเด่น รายรับของ IBM นั้นสูงถึง สองหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และเพิ่มเป็น สี่หมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และตอนนั้น IBM ได้กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก แผนก พี ซี ที่นำโดย Estridge นะครับกลายเป็นอีกหนึ่งธุรกิจใหญ่มีพนักงานมากมายเพิ่มขึ้นเป็นกว่า หนึ่งหมื่น คน มันทำให้กลายเป็นหน่วยงานที่ใหญ่เทอะทะอีกครั้งนะครับผิดจากการเริ่มต้นพัฒนา พี ซี ที่ใช้คนเพียงไม่มากนัก IBM ได้ทำผิดพลาดครั้งแรกกับผลิตภัณฑ์อย่าง พี ซี Junior นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับตลาดคอมพิวเตอร์ในครอบครัว บริษัทไม่มีประสบการณ์กับลูกค้าในกลุ่มนี้ ทันทีที่พนักงานขายของ IBM เริ่มเข้าหาลูกค้าพวกเขาก็รู้ว่ามีบางอย่างเนี่ยผิดพลาดอย่างมหันต์ พี ซี Junior เนี่ยต่างจาก IBM พี ซี รุ่นเดิมอย่างสิ้นเชิง บริษัทใช้เงินไปกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์เพื่อพัฒนานะครับโดยใช้แป้นพิมพ์ขนาดเล็กที่มีชื่อว่าแป้นพิมพ์ Chiclet ทั้งซอฟต์แวร์อุปกรณ์ต่อพ่วงบอร์ดหน่วยความจำเรียกได้ว่า พี ซี Junior เนี่ยส่วนใหญ่นั้นแทบจะไม่เข้ากันกับ IBM พี ซี รุ่นอื่นๆเลยก็ว่าได้ ส่วนความสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์หลักสองรายนั่นก็คือ Intel และ Microsoft ยังเป็นปัญหาอย่างต่อเนื่อง ทั้ง Intel และ Microsoft เนี่ยทำเงินได้มากมายมหาศาลจากการขายผลิตภัณฑ์เดียวกันให้กับคู่แข่งของ IBM นั่นทำให้ราคา พี ซี ลดลงอย่างต่อเนื่อง เพราะไม่มีอะไรที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ทุกคนสามารถประกอบคอมพิวเตอร์แบบเดียวกับที่ IBM ทำได้ และมันได้เกิดเหตุการณ์ครั้งสำคัญขึ้น เมื่อตัว เอสทริดและภรรยาของเขานะครับ รวมถึงพนักงานขายของ IBM จำนวนหนึ่งเนี่ยได้ขึ้นเครื่องบินจากลอสแองเจลิสไปยังเมืองดัลลัส ในขณะที่อยู่เหนือสนามบินดัลลัส ซึ่งอยู่ห่างจากพื้นดินราว เจ็ดร้อย ฟุต กระแสลมแรงได้กระแทกเครื่องบินลงกับพื้น ทำให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ราย ซึ่งรวมถึงเอสทริดและพนักงานของ IBM ทั้งหมดอีกด้วย ต้องบอกว่า Estridge เองเนี่ยก็เป็นคนสำคัญที่สุดในธุรกิจ พี ซี ของ IBM เขาเป็นคนที่ได้รับความเคารพนับถืออย่างสูง พนักงานต้องตกตะลึงนะครับกับการสูญเสียครั้งนี้ พนักงานหลายร้อยคนเนี่ยเข้าร่วมงานศพของ Estridge มันเป็นการสูญเสียทรัพยากรอันล้ำค่าที่สุดของ IBM ในธุรกิจ พี ซี ในขณะที่ IBM เนี่ยยังคงขายคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลอีกหลายล้านเครื่อง แต่เมื่อเวลาผ่านไปกำไรจากธุรกิจ พี ซี ก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ส่วนแบ่งการตลาด พี ซี ของ IBM เนี่ยลดลงจากประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เหลือเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในทศวรรษต่อมา หลังจากถูกคู่แข่งโคลน พี ซี และขายในราคาถูกกว่า IBM จึงคิดใหม่ทำใหม่นะครับ โดยจะสร้างระบบปฏิบัติการใหม่ที่มีชื่อว่า โอ เอส ทู ซึ่งออกมาในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แต่เวลานั้นระบบปฏิบัติการใหม่ของ Microsoft อย่าง Windows ได้เข้าสู่ตลาดมา สอง ปีแล้วนะครับ และได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม โอ เอส ทู เองเนี่ยไม่สามารถใช้โปรแกรมเก่าของ ดอส ได้ ทำให้แอปพลิเคชันสำหรับซอฟต์แวร์ของ โอ เอส ทู เนี่ยต้องใช้เวลาอีก หนึ่ง ปีกว่าจะออกสู่ตลาด ตัวเกตเนี่ยเคยเสนอขาย Microsoft ให้กับ IBM ในช่วงกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แต่ IBM เนี่ยได้ปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวนะครับ ซึ่งส่งผลให้ Microsoft กลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในอุตสาหกรรมในทศวรรษถัดมา ยิ่งไปกว่านั้นทั้งโล โอเปิล และผู้บริหารระดับสูงคนอื่นๆของ IBM เนี่ยไม่เข้าใจตลาด พี ซี เหมือนที่ Estridge เข้าใจนะครับ พวกเขามีความเข้มงวดในเรื่องการทดสอบซอฟต์แวร์ ไม่ให้มีจุดบกพร่องก่อนออกสู่ตลาด แต่ต้องบอกว่าตลาดนี้เนี่ยมันได้กลายเป็นตลาดของความเร็วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คู่แข่งต่างสร้างผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเร็วกว่า และสามารถทำงานได้ดีกว่า ให้ผู้ใช้ระบุปัญหา แล้วจึงค่อยแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วแทน รวมถึงการตัดสินใจในหลายๆเรื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องชิป โดยเฉพาะรุ่น แปดศูนย์สามแปดหก ซึ่งเป็นชิปรุ่นใหม่ เร็วและแรงมากๆ เหมาะสำหรับคอมพิวเตอร์ในยุคถัดไป แต่แม้คู่แข่งจะย้ายไปใช้ชิปตัวใหม่กันหมดแล้วนะครับ IBM เนี่ยยังคงทำงานอยู่กับชิป สองแปดหก ซึ่งทำงานได้ช้ากว่ามากๆ ตัว Opel เองเนี่ยเกษียณในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และจอห์น เอเคอร์ก็ได้เข้ามาเป็น ซี อี โอ ต่อนะครับ เอเคอร์เองเนี่ยตระหนักดีว่าธุรกิจเมนเฟรมเข้าสู่ช่วงตกต่ำเป็นเวลานานมากแล้ว ธุรกิจ พี ซี ก็เริ่มตกต่ำอย่างรวดเร็ว ขนาดองค์กรก็ใหญ่เทอะทะ ไม่สามารถสู้กับเหล่าบริษัทหน้าใหม่ ที่กำลังผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดในยุคนั้นได้อีกต่อไป IBM เนี่ยยังประคองธุรกิจ พี ซี ต่อไป จนกระทั่งซามูเอล พามิซาโนนะครับขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ของบริษัทในปี สองพันสอง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย IBM ยังเป็นผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลรายใหญ่อันดับ สาม แต่ต้องบอกว่า พี ซี เนี่ยได้กลายเป็นธุรกิจสินค้าโภคภัณฑ์ และบริษัทแทบจะไม่สามารถหากำไรได้จากธุรกิจนี้อีกต่อไป เนื่องจากมีการแข่งขันที่สูงมาก รวมถึงการเกิดขึ้นของแบรนด์ใหม่ๆมากมาย พวกเขาจึงต้องตัดสินใจยุติกิจการ พี ซี ที่เป็นหนึ่งในตำนานของบริษัทลงเสียทีนะครับ ในเดือนธันวาคมปี สองพันสี่ IBM ได้ประกาศข่าวใหญ่ โดยขายธุรกิจ พี ซี ให้กับ Lenovo ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันเป็นจุดสิ้นสุดของ IBM พี ซี ในท้ายที่สุดนั่นเอง โดยสื่อชื่อดังอย่าง New York Times ได้กล่าวถึงดีลครั้งประวัติศาสตร์นี้ไว้ว่า IBM เป็นบริษัทข้ามชาติ เป็นต้นแบบของบริษัทอเมริกันที่ทุกคนยอมรับ พวกเขามองอนาคตตัวเองไว้ไกลกว่าแค่ธุรกิจคอมพิวเตอร์ IBM กำลังโฟกัสไปที่การบริการ การให้คำปรึกษาด้านเทคโนโลยี ซอฟต์แวร์ ที่ขับเคลื่อนองค์กรผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งทั้งหมดเป็นธุรกิจที่สร้างผลกำไรให้กับ IBM ได้มากกว่าธุรกิจคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล ที่พวกเขาจำเป็นต้องปิดฉากตำนานอันยิ่งใหญ่ไว้เพียงแค่นี้ สำหรับเรื่องราวของ IBM กับธุรกิจ พี ซี ใน อี พี นี้เนี่ย ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยี เรื่องราวทางธุรกิจที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story ก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอด ที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ